กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ2.50 บาท ไข่ เอ้ย กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ2.50 บาท52 บาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่ กรรไกร
เยี่ยมมาก อ่ะทำการบ้านต่อได้ เมื่อกี้น้องร้องเพลงอะไรนะป้าจำไม่ได้ละ
กรรไกรไข่ผ้าไหม
อ๋อใครสอนน้องอะคะ
คุณครู
คุณครูชื่ออะไรเอ่ย
ครูอ้อยกับครูแคทกับครูเจครูเจ อยู่ห้องอนุบาลเตรียม
อนุบาลเตรียม
ใช่ครูเจลอะ
อ้าวแล้วน้องเอญ่าอยู่อนุบาลอะไรคะ
อนุบาลชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง อนุบาลชั้นหนึ่ง
ใช่พอน้องโตขึ้นมาแล้วพอน้องโตขึ้นมาแล้วน้องก็อยู่ป.2 ป.3 ป .4
อ่าฮะ ป.4แล้วป.1อ่ะต้องขึ้นด้วยไหม
ป้ารู้ไหม
ครับ อะไรเอ่ย
พี่โอเมก้าเป็นน้องของโอโซนพี่โอเมก้าเป็นน้องของโอโซนใช่ไหมอยู่ป.4นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอามาเอาใหม่ พี่โอเมก้าเป็นน้องของโอโซน
อยู่ป.4
แล้วโอโซน
เป็นน้อง
เป็นเพื่อนน้อง
ใช่
แล้วพี่โอเมก้า เป็นน้องโอโซน
ใช่
อ้าวปางงแล้วเนี่ย
พี่โอเมก้าเป็นพี่ไงพี่โอเมก้า
อ๋อเป็นพี่ใช่ไหม
ใช่โอโซนเป็นน้อง
อ๋อโอเคโอเคโอเค อ่ะ น้องเอย่าเล่นป๊าป๊าซะงงเลย อืมอืม แล้วตอนนี้น้องกำลังทำอะไรเอ่ย ฮะเอามาโชว์หน่อยสิ อันนี้คือ
ต้นไม้
ต้นไม้ป้าเห็นภาษาจีนด้วยอะ
จื้อ
ซือโอ้เก่งมาก ซือนี่ แปลว่าอะไรอะคะ
สี่
ซีโอ้โห เยี่ยมจังเลย อืม
จะเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้ว
เรือสองอันจะเสร็จแล้วเรือสองอัน
เดี๋ยวนะ แล้วป้าลืมถามน้องเลย แล้ว คุณครูอะไรนะป้าลืมละครู
คุณครูอ้อยกับครูเจล
ครูอ้อย แล้วน้องเรียนที่โรงเรียนอะไรนะ
ปัญจทรัพย์บินบุรี
ปัญจทรัพย์มีนบุรี
อยู่ใกล้ๆบ้านน้องเอง
อืม อืม
บ้านน้องก็อยู่ใกล้
อยู่ใกล้นิดเดียว ใช่
โรงเรียนก็เล็กมากเลยอ่ะ
อืม ก็โรงเรียนอนุบาลไง
แต่มันสูงนะ
ฮะ
โรงเรียนน้องสูงมากเลยอ่ะ
เงา เล็กแต่สูง
ใช่
เป็นตึกมั้ง
ไม่รู้
เงา นี่เอยะเล่นละการบ้านยังไม่เสร็จเลยนี่ทำไม่เสร็จ อันนี้ น้อง บอกเพื่อนๆก่อนน้องทำการบ้านก่อนดีกว่าป้าไม่กวนละ บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย หันมาหน่อย บ๊ายบาย งงเลย <laughs> เอา จูออน น่ากลัวเลยอ้าวบ๊ายบายจะได้ไปทำการบ้านพรุ่งนี้ต้องไปเรียนหนังสือโอเค พอแล้วพอแล้วพอแล้วจ้า เอย่าเอ้ย พอแล้วนะบ๊ายบายไปแล้วน้องเอย่าไปทำการบ้านต่อแล้วนะ
ตกลง